ไปดูเรื่องราวของหนุ่มใจใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟที่จังหวัดราชบุรีค่ะเขานำโฉนดที่ดิน7 ไร่ราคาประเมินกว่าล้านบาทค่ะนำมาซื้อค้ำประกันค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปซื้อนกปรอดหัวจุกสีแดงหนึ่งในประเภทนกสวยงามนะคะที่มีมูลค่าถึง 600,000 บาทว่าแต่ทำไมราคาถึงสูงขนาดนี้ตามไปหาคำตอบเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อนี่เป็นกรงเลยใช่ไหม
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะพามาชมธุรกิจใหม่นะคะที่เหมาะสำหรับคนเลี้ยงนกนะคะนั่นก็คืออาชีพ
อ๋อนี่เหรอ อันนี้คือสีขาว
เลี้ยงนกปรอดหัวจุกตาแดงนี่ตามันก็จะมีสีแดงๆนะ นี่เลยบ้านที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นบ้านของนายธนกรเพ็งนาเรนชาวตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีที่ได้ยึดอาชีพเลี้ยงนกปรอดหัวจุกสำลีตาแดงนี่คือชื่อเต็มๆนะ มีลักษณะลำตัวสีขาวแบบนี้ค่ะขาวนวลน่ารักจังเลยค่ะ
เขาเหยียดหัวจุกตาแดงเหรอ
ขอบใต้ตาแล้วก็ในตาเป็นสีแดงแบบนี้สีแดงชัดออกมาเลยก็เป็นนกที่กำลังได้รับความนิยมจากวงการนกทั่วประเทศเพราะว่ามีราคาสูงถึงตัวละหลักแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อนี่
มีคำถามว่าเอ๊ะทำไม นกปรอดหัวจุกสำลีตาแดงทำไมนกประเภทนี้ราคาถึงสูงลิ่วขนาดนี้
อันนี้คือสีขาว
นายธนกรก็ให้ข้อมูลนะคะว่า
โหนดไว้กับผม
เป็นเพราะว่านกชนิดนี้พบได้น้อยในประเทศไทยเพราะว่ามีคนเลี้ยงน้อยนั่นเองค่ะ
ผมให้ระยะเวลา1 ปีเพราะรอบนกทำมันคือ1 ปีจะได้ผลผลิต ที่ขายได้กำไรแล้ว
ทำให้ตลาดซื้อขายนกก็ไม่ค่อยมีนกชนิดนี้มาขายสักเท่าไหร่ตัวเองก็เลยพัฒนาเลี้ยงมาเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็รู้จักฟาร์มที่เลี้ยงอย่างถูกต้องตามกฎหมายในที่สุดก็ซื้อมาเลี้ยงต่อจนได้นกที่สมบูรณ์เจริญพันธุ์ดีแล้วก็ต่อยอดเลี้ยงเรื่อยมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ล่าสุดนายธนกรนะคะก็ได้ตั้งราคานกไว้นะเขาขายเป็นคู่คู่ตัวผู้ตัวเมียนี่นะคู่ละ
เหยียดหัวจุกตาแดงเหรอ
600,000 บาทถ้าแบ่งขายเป็นตัวก็ตัวละ 300,000 บาทเขาก็เอามาประกาศขายใน Facebook นะคะว่าถ้าใครมีที่ดินในราชบุรีหรือว่ามีรถยนต์นี้นะคะสามารถนำมาแลกกับนกของตัวเองได้ค่ะ ปรากฏว่านายเทิดพันธ์ทราบข่าวคุณผู้ชมขาอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้น ก็เลยนำที่ดินซึ่งเป็นที่นา7
ฮะ
ไร่มาแลกเลย ซึ่งประเมินราคาที่ดินก็มีมูลค่าหลักล้านบาทซึ่งมากกว่าราคานกซะอีก นายธนกรไม่รอช้าจึงให้นำโฉนดที่ดินมาค้ำประกันในลักษณะแบบนี้แหละค้ำประกันเอาไว้ก่อนก็ได้เอามาจำนองเอาไว้ก่อนเพื่อนำนกทั้งสองตัวไปเลี้ยง
แล้วก็ด้วยความชอบมันไม่พอมันต้อง
โดยจะให้เวลา1 ปีนะคะก็จะได้ผลผลิตที่เป็นลูกนกออกมาขาย
ก่อเกิดรายได้ แล้วก็
เมื่อได้กำไรค่ะคุณผู้ชมก็ค่อยนำเงินมาไถ่โฉนดที่ดินคืนไปแต่ถ้าครบ1ปียังไม่มาไถ่ออกไปได้ที่ดินก็จะต้องตกเป็นของนายธนกรเจ้าของนกทันทีหรือถ้ามีเงินจะมาไถ่ถอนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะอยู่ที่การตกลงเจรจากันนั่นเองค่ะ ส่วนนายเทิดทันเจริญรัตน์นะคะเจ้าของที่ดินใจใหญ่ของเราเนี่ยก็บอกนะคะว่าที่กล้าเอาโฉนดที่ดินมาวางแบบนี้เนี่ยเพราะมองว่าอาชีพเลี้ยงนกเนี่ยเป็นอาชีพที่มีอนาคตสดใส แล้วก็น่าจะทำรายได้ได้ดี ซื้อไปก็หวังผลว่าจะนำไปเลี้ยงต่อยอดธุรกิจของครอบครัวช่วงหลังโควิดคลี่คลายเสริมรายได้ครอบครัวอีกทางหนึ่งนะแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลมาดีแล้วในระดับหนึ่งเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจต้องการเลี้ยงนกปรอดหัวจุกสำลีตาแดงนะคะ ต่อยอดเป็นอาชีพก็นำไปเลี้ยงได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะทีมงานของเราขึ้นให้บนหน้าจอนี่เป็นเบอร์โดยตรงของคุณธนกรเพ็งนาเรนเลยค่ะใครสนใจนะคู่นี้ 600,000 บาทคุณผู้ชมค่ะเชิญติดต่อไปได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ